ค่ะ วันนี้ยายวาสเลิกงานแต่เว็นนะคะ เปลี่ยนผ้าแล้ว ออกมาสวนแต่เว็น มาเบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆ ลูกก็กำลังทยอยกันเข้าคอกเนาะค่ะ ยงเอ้ย ขึ้นนอนแล้ววะลูก พญายงสิไปกินข้าวแลงแล้วก็สิขึ้นคอนเพิ่นแล้วบัดนี้ คอกเร็ว คอกเร็ว คอก คอก ยักษ์ โอ้ย ยำแบกเข้าคอก คาอีหยังล่ะบัดนี้ ออกบ่ได้บ่หั่น ขาบ่ เอา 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 คันหลังดิหั่น ไอ้หมาน้อยนี่เด้ ไอ้หมาน้อยปานใดสิขึ้นคอกนี่ลูก หือ หมาน้อยนี่เด้ ปานใดสิเข้าคอกนี่ หมาน้อยนี่ จ่อย โอ้ย แม่เพิ่นป่วย แม่เพิ่นตกขี้ตม ลุกบ่ได้ ลูกก็เลยได้ออกนมอัตโนมัติ
ยาเนี่ยสิกรอกยา ฉีดยาอะไร
ไปเร็ว เข้าคอกเร็ว เอา คือพากันซากเฟืองออกมาข้างนอกได้เสย เลี้ยงลูกแฝดอีนางแดง จ่อยเลย ได้เลี้ยงลูกแฝดเข้าคอกไป ไปกินในคอกไป เอาไปกินให้กินในคอกไป นี่แม่สาว ก็บ่จ่อยเด้ล่ะ ก็อ้วนอยู่เด้ล่ะ ตูตุ้ยเด้ล่ะ ไป เข้าคอก นางแดงเข้าคอก เอาน้ำหมักมาให้ราดบ่ ไป ไปคอกเร็ว
ไป ไป
คอก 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 เอาไปรอเข้าคอก พุ่น ไปแล้ว เร็ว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  ไปเร็ว พุ่น อีกส่วนหนึ่งอยู่ในคอกแล้วพุ่น มาแม่แดงเข้าคอกแล้วแม่ ไปเข้าคอกแล้ว มาหน่อย เข้าคอกไหมลูก มาเร็วเร็ว มาเข้าคอกเร็วเร็ว เข้าคอก คอก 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 โอ้ เพิ่นมาลักกินหญ้าเบิด ไป ไป เข้าคอกแล้ว จ่อยแล้ว นมแม่บ่ได้กิน มาหน่อย มาหน่อย พุงโลขี้กระโปเลย บ่ได้กินนม ออกนมอัตโนมัติ ไป ไป เข้าคอกเร็ว พาน้องเข้าคอก บ่ได้เอาหญ้าอยู่กะละมังมาให้กินเนาะ ออกมาหน่อย ไปคอก คอกลูก ไปเข้าไปกินอยู่ใน ยื้อเถิงกินเถิงบ่ ตัวนี้น้อยอยู่ในคอก ยื้อกินบ่เถิงนี่ ไป ไป ไปกินในคอกลูก
ลงมาบ่นี่
แม่น บ่ได้เอาหญ้าบดอยู่กะละมังมาให้ ไป ไปลอยกินนม <laughs> ไปลอยกินนมแม่แดง
เข้าคอกเสร็จแล้ว คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ